สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยค่ะ สำหรับใน episode นี้นะคะ ก็ถือว่าได้รับข่าวแบบว่ารู้ข่าวช็อกมาเหมือนกันที่คุณโคโค่ลีนะคะ เธอแบบเสียชีวิตนะคะ เธอนั้นนะคะได้ทำการแบบว่า ฆ่าตัวเอง ฆ่าตัวเองพยายามฆ่าตัวเองก่อนในวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ามีคนมาช่วยเหลือไว้ได้ทันนะคะ ก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จากการกระทำของเธอที่พยายามจะฆ่าตัวเองนั้นก็ทำให้อาการมันโคม่ามากๆแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยื้อมาได้จนถึงแค่วันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ โดยเฉพาะวงการเสียงเพลงนะคะ วงการนักร้องนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ โอ้โห ถ้าเราดูไปลึกๆแล้วนะคะ คือข่าวก็จะออกมาว่าเป็นเพราะว่าเธอนั้นเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ แล้วก็โรคซึมเศร้าจริงๆแล้วก็มีมีผลนะคะ กับสภาพจิตใจแล้วก็การกระทำนะคะ บางคนนั้นก็อาจจะฆ่าคนอื่นแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะฆ่าตัวเองแล้วก็ทำร้ายตัวเองนะคะ ถือว่าต้องได้รับการดูแลอย่างพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าในวัยที่คุณโคโคลีจากไปก็คือเพียงแค่ สี่สิบแปด ปีเองค่ะก็ยังคงมีแบบว่าเวลานะคะที่จะรุ่งเรืองต่อไปแล้วก็เป็นเซรั่มแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องราวที่ว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าเราจะเห็นเธอนะคะตามหน้าสื่อของข่าวแล้วก็หน้าของนิตยสารเนี่ยคือคุณโคโคลีเป็นผู้หญิงที่น่ารักสวยเลยล่ะ แล้วก็บุคลิกร่าเริงแจ่มใสนะคะ มีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถือได้ว่าเป็น professional ในทางสายของเพลงเลยละค่ะ แล้วทำไมถึงต้องมีความคิดในการฆ่าตัวตายด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านนะคะ ก็อาจจะเข้าใจละเออเราก็เข้าใจอย่างหวานก็อ่านมาเยอะ แล้วก็ดูตัวอย่างของผู้ที่มีภาวะของการเป็นโรคซึมเศร้านะคะ มันมันเป็นภาวะทางจิตนะคะเพื่อนๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวเหล่านี้คนเราจะจะเป็นกันมากขึ้นสำหรับโรคซึมเศร้าบางคนเป็นแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางทางสื่อบันเทิงของทางฮ่องกงนะคะ มีการพูดถึงว่าประเด็นที่เจาะลึกค่ะการเสียชีวิตของคุณโคโคลีเนี่ยก็คือโรคซึมเศร้านั้นมันไม่ใช่สาเหตุหลักนะคะ แต่ว่ามันมาจากเรื่องราวความเจ็บปวดนะคะ ของความเป็นลูกผู้หญิงจริงๆนะคะ เป็นเรื่องราวอะไรเดี๋ยวมาเราดูตามเนื้อข่าวแล้วกันนะคะ ตามคำอธิบายในบทความนะคะของพี่สาวคนรองของคุณโคโคลีนะคะ คือได้พูดในคือเขาเตรียมงานจัดการงานศพนะคะของคุณโคโคลีนี่แหละ แล้วก็ได้มีการเขียนแล้วก็การพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ ว่าคุณโคโคลีนั้นได้รับความทุกข์ทรมานนะคะ จากโรคซึมเศร้าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เธอไม่สามารถจะต้านทานนะคะ ปัญหา ของโรคร้ายนี้ได้แล้วก็เลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองลงในที่สุดนะคะด้วยคำสั้นๆของพี่สาวแบบนี้ข้อความสั้นๆก็เลยทำให้ในช่วงแรกนะคะที่คุณโคโคลีจากไปก็จะมีแต่ประเด็นที่ว่าโอเคโรคซึมเศร้าเพราะโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้านะคะมาเรามารู้จักคุณโคโคลีกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทันนะคะในยุค เจ็ดสิบ หรือยุค แปดสิบ นะคะหรือว่า เก้าสิบ ก็ได้ที่มีอายุมากนิดๆนะคะมากขึ้นมาหน่อยก็ล้วนรู้จักคุณโคโคลีนะคะเพราะว่าครั้งหนึ่งนั้นเธอเป็นถึง Asian Queen เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสถานะของเธอในโลกดนตรีนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งเช่นเดียวกันไม่มีใครเทียบเธอได้นะคะเธอนั้นยังมีอิทธิพลมากในระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะครั้งหนึ่งนะคะเธอเคยร้องเพลงร่วมกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแล้วก็ยังเป็นนักร้องสาวชาวจีนนะคะคนแรกที่ได้ร้องเพลงในพิธีมอบรางวัลออสการ์อีกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคุณโคโคลีนะคะเธอก็เป็นอีกหนึ่งตำนานทีเดียวค่ะของวงการเพลงเลยนะคะแม้ว่าอาชีพการงานของเธอนั้นจะราบรื่นค่ะแต่ว่าเรื่องราวส่วนตัวของเธอนะคะที่มีตามข่าวออกมาก็คือความสัมพันธ์นะคะเต็มไปด้วยความขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะก็คือดีบ้างร้ายบ้างนะคะจนกระทั่งนะคะมาเริ่มเสถียรขึ้นในปี สองพันสาม ค่ะที่เขานั้นได้พบกับคุณเลอวี่หมินนะคะซึ่งเป็นสามีคนปัจจุบันนะคะของคุณโคโคลีนั่นเองซึ่งด้วยสัญชาติของเขานั้นเขาเป็นชาวยิวที่อยู่ในแคนาดานะคะแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นประธานนะคะของบริษัท Canadian Lee and ฟงกรุ๊ปนะคะซึ่งคุณเลอวี่หมินเนี่ยตกหลุมรักคุณโคโคลีตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะแล้วก็แหมตามไล่ล่าตามจีบนะคะเรียกว่าไล่ล่าก็น่ากลัวไปหน่อย <laughs> ตามจีบนะคะคุณโคโคลีมาหลายปีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเขานั้นจะอายุมากกว่าคุณโคโคลีถึงสิบหกปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาลงเอยกันได้ค่ะอยู่ได้เป็นคู่สามีภรรยากันนะคะฝ่ายชายนะคะเขามีลูกสาวติดมาสองคนจากภรรยาเก่าของเขานะคะแต่ว่าคุณโคโคลีนั้นก็ไม่ได้มีปัญหากับจุดนี้ค่ะเพราะว่าก็ประทับใจในความจริงใจนะคะของคุณเลอวี่หมิ่นคนนี้นะคะนี่คือชื่อจีนนะคะของของสามีของเขาผู้ชายท่านนี้แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปแล้วก็จะเห็นว่าเออมีความเป็นฝรั่งต่างชาตินั่นแหละนะคะทีเนี้ยคุณโคโคลีนะคะใช้เวลาถึงแปดปีในการพิสูจน์ความจริงใจของของสามีคนนี้ของเธอเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะหลังจากแปดปีปุ๊บนะคะอาแต่งละอาแต่งนะคะหลังจากแต่งงานคุณโคโคลีก็อยู่ในสภาพที่แบบว่าต้องต้องเฟดตัวเองออกไปจากแวดวงการบันเทิงเลยค่ะเพราะว่าเธอนั้นนะคะก็ในเมื่อตัดสินใจที่จะมีครอบครัวก็มุ่งเน้นไปที่การดูแลสามีการสนับสนุนสามีแล้วก็การอยู่บ้านดูแลบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกที่บ้านนะคะแล้วเธอนั้นปฏิบัติต่อลูกติดทั้งสองทั้งสองสาวของสามีที่มาจากภรรยาเก่านะคะเหมือนกับว่าเป็นลูกของ เธอเองเลยล่ะค่ะ ก็เป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นภรรยาเป็นแม่ที่ดีแม่เลี้ยงที่ดีด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาดีๆนั้นน่ะมันก็มีอยู่ไม่นานค่ะ ในที่สุดนะคะ ผู้ชายคนเนี้ยที่เธอเลือกแต่งงานด้วยนะคะ ก็แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมานะคะ เขาฉวยโอกาสจากตำแหน่งของเขานั้นนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าออกไปเอ่อออกเดทในเรื่องราวของเออเขามีงานเลี้ยงนะ เขาก็ออกไปบ่อยนะคะ เพราะว่าด้วยตำแหน่งของเขาเจ้าของบริษัทเนาะ พอออกไปแล้วค่ะ เขาก็ไปมีผู้หญิงนะคะ เรียกได้ว่านอกใจนั่นเองนะคะ หลังจากที่คุณโคโคลีนะคะ ก็ค้นพบความจริงเรื่องนี้ ก็ทำให้ในช่วงแรกๆ เธอก็เลือกที่จะให้อภัยนะคะ เพื่อที่จะให้ชีวิตการแต่งงานชีวิตครอบครัวนั้นมันอยู่ไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ฝ่ายชายนั้นนะคะ พอเห็นว่าคุณโคโคลีก็ ก็คือแบบปล่อยไปให้อภัยเงี้ย ก็ยังไม่กลับใจนะคะ ก็ยังคงไปตามเส้นทางเดิมอยู่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ เหตุผลที่ทางด้านของทางฝ่ายชายนั้นน่ะบอกนะคะ บอกคุณโคโคลีก็คือว่าคุณโคโคลีนั้นน่ะมีบุตรยากไม่มีบุตรสักที เขาก็แบบอยากมีลูกหลานอีกนะคะ ดังนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทางคุณโคโคลีนั้นก็รู้สึกแบบว่าสะสมความกดดันแล้วก็ความความทุกข์อะเอาง่ายๆผู้หญิงนะคะ เมื่อคู่ชีวิตไปมีผู้หญิงคนอื่น มีการแบ่งความรักไปอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกว่าโอ้โห คือระดับของคุณโคโคลีนะคะ อุตส่าห์แบบว่าไปแต่งงานด้วย แล้วก็ต้องแบบออกจากวงการบันเทิงไป เพราะปกติแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าหน้าที่การงานรุ่งขนาดนี้ก็คงจะไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆแบบนี้ แต่ก็เพราะเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีความจริงใจ แล้วก็พิสูจน์ความจริงใจถึง แปด ปี ถึงยอมแต่งงาน แต่ว่าในระหว่างที่คบกัน แปด ปีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าฝ่ายชายก็ยังคงไปมีผู้หญิงอื่นอยู่ดีนะคะ นี่ก็เหมือนว่าจิตใจของคุณโคโคลีนะคะ มันก็เหมือนกับแก้วอะ แก้วที่มันแตกไปแล้วนะคะ แล้วมันก็มีรอยร้าว คือแตกอีก แล้วก็พยายามซ่อมแตกอีก แล้วก็พยายามซ่อม เพราะว่าผู้ชายนะคะ ก็แบบงานเลี้ยงตลอด แล้วก็มีผู้หญิงเยอะแยะเลยละค่ะทีนี้นะคะ ทางด้านของคุณโคโคลีนะคะ หลังจากที่ได้รู้เหตุผลจากปากของสามีที่มา พูดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณโคโคลีไม่มีลูกสักทีอะไรอย่างเงี้ย คุณโคโคลีนะคะ ผ่านการผสมเทียมอะ คือไปทำที่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้ถึง เก้า ครั้งด้วยกันค่ะเพื่อนๆ จนร่างกายของเธอนั้นอ่อนล้านะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งอะมันก็ล้มเหลวล้มเหลวไงคะ แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ ก็เลยเกิดขึ้นมาคือลูกติดคนที่สองนะคะ ลูกสาวคนที่เป็นลูกติดของทางฝ่ายชายคนที่สองที่มาจากภรรยาเก่าน่ะ โอ้โห มาเปลี่ยนค่ะปฏิกิริยาที่ที่มีต่อคุณโคโคลีนะคะเมื่ออยู่กันมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเธอเปลี่ยนไปนะคะเธอเธอแบบไม่เคารพนะคะคุณโคโคลีเลยแล้วก็ยังแบบว่าเข้าข้างพ่อยุยงให้พ่อนั้นไปมีผู้หญิงอื่นอีกด้วยค่ะเพื่อนๆมันก็เลยเกิดแบบว่าเออบ้านบ้านที่เธออยู่บ้านที่เธอดูแลนี้นะคะลูกติดสองคนของสามีที่เธอดูมาดูแลมาอย่างดีนี้นะคะก็เนี่ยคนรองก็มาทำไม่ดีกับเธอแล้วก็ยังสนับสนุนให้ให้พ่อซึ่งก็คือสามีของเธอนั้นไปมีผู้หญิงอื่นๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คุณโคโคลีจิตตกลงไปอีกค่ะอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าแต่ว่าไม่มาเป็นทีมเธอเลยนะคะส่วนเหตุผลนะคะที่มีคนเขาวิเคราะห์กันว่าทำไมลูกสาวทั้งสองคนซึ่งเป็นลูกของภรรยาเก่าของผู้ชายคนนี้นะคะทำไมถึงไม่ต้องการให้คุณโคโคลีนั้นมีลูกก็เพราะว่ากลัวค่ะกลัวว่าลูกของคุณโคโคลีนั้นจะมาแบ่งทรัพย์สินของครอบครัวกับพวกเขานั่นเองอันนี้เป็นเรื่องราวที่ข่าวบันเทิงเขาลงเอาไว้แล้วก็มีการวิเคราะห์เอาไว้นะคะทีนี้พอมาถึงจุดนี้ค่ะจุดนี้มันก็ไม่มีที่สำหรับคุณโคโคลีในครอบครัวครอบครัวนี้อีกต่อไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยมีความคิดที่จะหย่าค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสามีของเธอนั้นได้ทำสัญญาก่อนสมรสอยู่แล้วค่ะเพราะว่าสัญญาก่อนสมรสก็คือถ้าเกิดว่าต้องเลิกลากันในอนาคตคุณโคโคลีจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่าถือกระเป๋าแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็คือได้วางแผนไว้อย่างรอบคอบทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ทรัพย์สมบัติทุกอย่างนี้ก็คือจะไม่ได้เงินสักบาทเลยค่ะซึ่งคุณโคโคลีก็ต้องยึดตามนั้นนะคะทีนี้คำหวานๆต่างๆแล้วก็คำสาบานในวันที่แต่งงานหรือคำสาบานก่อนหน้านี้ในตอนที่จีบกันนะคะก็ล้วนเป็นแค่เรื่องโกหกเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเหมือนกับว่าคุณโคโคลีผู้ซึ่งมีชีวิตแบบรุ่งโรจน์มาก่อนนะคะมาก่อนนานมากๆเลยค่ะก่อนที่จะตัดสินใจที่จะไปแต่งงานแล้วก็เอ่อ move นะคะไปอยู่ที่แคนาดาอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าตัวเองเข้าไปตกขุมนรกแล้วก็ต้องชดใช้กรรมเลยนะคะคือรวมเวลาทั้งหมดกับผู้ชายคนนี้คือยี่สิบปีค่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้มันก็พังทลายลงนะคะแล้วจากที่พวกเราสามารถจะจะคาดเดาได้ก็คือคุณโคโคลีนั้นนะคะ suffer แบบดูดซับความความความกดดันต่างๆความเศร้าเสียใจต่างๆนะคะในภาวะที่ทุกข์ทรมานมากๆเพราะว่าทั้งบ้านเลยอ่ะไม่มีใครที่เป็นญาติของคุณโคโคลีแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ญาติญาติเลยนะคะไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วเผชิญปัญหานี้อยู่คนเดียวนะคะงานการก็ก็ไม่ได้ทำคือไม่ได้ไปร้องเพลงไม่ได้มีสังคมที่จะได้ออกไปเจอเพื่อนๆคือถ้าอยู่ที่ฮ่องกงนะคะถ้าเป็นถิ่นของคุณโคโคลีเธอก็คงจะมีสภาพจิตที่ดีกว่านี้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานถึงยี่สิบปีขนาดนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับผู้หญิงนะคะก็คือการได้เจอผู้ชายที่แบบว่าโอ้โห ขนาดขนาดคิดว่าจะดีเพราะว่าเขาก็ตามจีบฉันมาตั้งแปดปีแต่พอมีชีวิตอยู่แบบแต่งงานเป็นคู่กันแล้วมันมันก็ไม่ใช่อีกนะคะแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาก็คือเธอนั้นก็มีความอยากจะเป็นคุณแม่เช่นเดียวกันแต่ว่าทำไงได้ล่ะโชคชะตานะคะฟ้าไม่ได้ประทาน ลูกสาวหรือลูกชายมาให้เธอเลยสักคนนะคะซึ่งนะคะข่าวบันเทิงนั้นก็ได้ลงด้วยว่าในบรรดาเพื่อนสนิทของคุณโคโคลีนะคะได้มีการแบบพูดถึงประเด็นนี้ว่าเนี่ยจุดที่เสียใจที่สุดของคุณโคโคลีนะคะก็คือการที่เธอนั้นไม่สามารถมีลูกได้ค่ะถ้าคุณโคโคลีสามารถให้กำเนิดลูกได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีลูกๆนะคะคอยติดตามถึงแม้ว่าจะไม่มีสามีเนี่ยเพื่อนสนิทของคุณโคโคลีเชื่อว่าคุณโคโคลีนั้นยังที่จะแบบว่าอยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เพราะว่ามีสิ่งที่ค้ำจุนทางจิตวิญญาณของเธออยู่นะคะแล้วก็ คำว่าลูกเนี่ยจะทำให้ความทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันจะน้อยลงไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับเคสเนี้ยสำหรับเคสของคุณโคโคลีนะคะก็มีโอ้โหคนตีข่าวออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะก็โอ้เสียใจด้วยจริงๆนะคะไม่ คนเราไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้นะคะคุณโคโคลีที่จากพวกเราไปแล้วเนี่ยไปสู่สุคตินะคะแล้วก็จบแล้วสำหรับชีวิตในในชาตินี้นะคะแล้วก็ขอให้ไม่ต้องเจอคนแบบนี้อีกนะคะผู้ชายแบบนี้แล้วก็คนแวดล้อมแบบนั้นนะคะอืมเศร้าจังเลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีแล้วก็ รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะแล้วก็อย่าไปทนนะเพื่อนๆอย่าไปอย่าไปทนกับความกดดันอะไรแบบนี้นานๆนะคะการที่อยู่ยี่สิบปีทนมาขนาดนี้อย่างคุณโคโคลีกับกับผู้ชายที่แบบแย่ๆนะคะแบบนั้นน่ะไม่ไม่ควรเลยค่ะถ้าใครที่ยังอยู่กับผู้ชายที่แบบนี้นะคะสิ่งแย่ๆแบบนี้รีบออกมาเลยนะคะใครออกมาได้ก่อนนะคะแล้วก็แบบเออมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ก่อนคนนั้นถือว่าโชคดีมากๆค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ